ครับเพื่อนๆ ครับ มายืนใกล้ๆ กับกังหันลมนี่ ได้ยินเสียงลมแบบอย่างแรงเลยครับเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่าเสียงเครื่องบินขับผ่าน แต่บ่แม่นครับ เป็นเสียงกังหันลมครับ ลมที่มันพัดผ่านนะครับเพื่อนๆ น่าจะสูงประมาณ 30 เมตรครับ ใบพัดก็ยาวมากเลยเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ได้บรรยากาศครับ เพราะว่าเพิ่นตั้งอยู่บนภูเขาเนาะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ครับ นี่คือใบพัดมันครับผม ใบพัดนี่ใหญ่มากๆ เลยเพื่อนๆ เทิงใหญ่เทิงยาวครับผม ใบพัดของกังหันลมนะครับ เฮามองไปจังซี่เนาะเพื่อนๆ มันก็สิคือมันน้อยเนาะครับผม ใบพัดก็สิคือมันบ่ใหญ่ปานใด แต่นี่ครับ อยู่ในพื้นนี่ครับผม เพิ่นยึดไว้เนาะครับเนาะ เอาไว้ใช้งานครับ ใบพัดแบบใหญ่เลยครับเพื่อนๆ สุดยอดมากๆ ใบพัดกังหันลมนะครับผม สุดยอดเลยครับผม เป็นหม่องบังแดดได้เลยครับ ขึ้นมาด้านบนนี่สิมองเห็นภูเขาแบบล้อมรอบเลยเพื่อนๆ ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับผม อยู่กังหันลมนี่ครับเพื่อนๆ ครับ ไผอยากมาก็มาเที่ยวเด้อครับเพื่อนๆ ครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดให้เที่ยวครับเพื่อนๆ ครับ เพิ่นเปิดให้ขึ้นมา เพิ่นเปิด บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเปิด 12 13 บ่ หรือว่าเพิ่นเปิดตลอดเนาะครับเพื่อนๆ ครับ ก็บ่เข้าใจคือกันครับผม แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆ เลยครับเพื่อนๆ กังหันลมสวยงามมาก มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับที่เพิ่นเปิดงานครับ ใครอยากเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับผม ขึ้นมาจุดนี้มันเป็นกึ่งกลางครับ มองเห็นได้สองสามฝั่งเลยครับ แล้วก็เห็นวิวภูเขาแบบสวยงามเลยครับเพื่อนๆ ครับ วิวสวยงามมากนะครับ วิวภูเขา บรรยากาศดีมากครับผม น่าเที่ยวครับ ครับเพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับเพื่อนๆ ครับ พาเพื่อนๆ มาเที่ยวกังหันลมนะครับ ของร่มเกล้านะครับเนาะ ของนิคมคำสร้อยครับเพื่อนๆ ครับ สวยงามครับผม และพื้นที่นี่กว้างขวางมากๆ ครับ กังหันลมแต่ละอันนี่สามารถขับรถเข้าไปถึงได้ครับผม แล้วก็มีหม่องถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเยอะแยะ วิวสวยงามครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามคลิปของกันและกันครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งวัดด่านพระอินทร์นิดนึง แล้วก็สิถ่ายภาพวัดด่านพระอินทร์มาให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เพิ่นสร้างแล้วหรือยังเนาะครับเนาะเพื่อนครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งครับผม